ทุกคน เอ้ยปลาจานดาวเทียม <laughs> ได้นะวันนี้ได้เบ็ดพิเศษมาจากเพื่อนนะโปรกิ๊กครับ เอามาทดลองใช้มูซาชิผมโอเคเลย เบ็ดคมมากแข็งด้วย สวัสดีครับผม Jord Seaman วันนี้ก็ออกท่องเที่ยวทะเลอีกแล้วนะครับ ไปเยี่ยมน้องปลาจานกันหน่อยกับเพื่อน FC ที่รักนะทีมนี่ทีมสนิทกันทั้งนั้นเลย รวมกันของชีวิตวันนี้ค้างคืนนะครับ เรารอฟังตามผลกันเลยโอเค เอาใครจะเอาปลาหน้าม้าขึ้นมาก่อนดูดิ โน่นเต๋อ ซัดหัวเรือเลยเว้ย อย่างเงี้ยเอากล้อง GoPro ลงไปถ่ายที่มันเป็นยังไงผมมีทริปหนึ่งนะครับผมจะเอากล้อง GoPro หย่อนลงไปแล้วจะดูไอ้พวก สังคมของปลาจานที่มันอยู่ตามร่องตามหลืบตามถ้ำมันกินเหยื่อยังไงนะครับ นี่ก็โอ้โหแขนแทบหลุด เอาทีเผลอเมื่อกี้งัดไม่ทัน ฮะดูทางโน้นดิ ฮะ ผมนี่แบบ เทคนิคแพรวๆเวลาเยื่อปลายกตูดด้วยนะครับ สังเกตดูดีนะครับ <laughs> ฮะ
ข้างปาน
ข้าวปลาเหรอ เนี่ยเวลาเยื่อปลามันต้องให้ได้อย่างนี้นะตูดเติดกระดกด้วยนะผมชอบนะอย่างเงี้ย เหมือนเวลารำวงอะรำวงป้องป้องป้องชึงเนี่ยนะสาวรำวงตูดกระดกโอ้โห เพลินเลยนะ ฮะ ปลาอะไรปลาอะไรมาดูหน่อยแล้ว หัวเรือไม่ธรรมดาเว้ยเอ้านี่ก็คามืออีกอ้าว ข้างปานโอ้โหข้างปานกินกลางวันนี่กลางคืนมือเสร็จเอ้าโอ้โหตัวใหญ่เว้ยเต๋อเว้ย แม่ไปเที่ยวได้เพลินเลยไปดำยิงเพลินเลยเอาว่าไงพี่ ชัยวัฒน์โอ้โหนี่อย่างเท่เลยก็บอกแล้วพี่ถ้าไม่ อยู่โรงพยาบาลนะผมชวนมาตั้งแต่ทริปแรกๆแล้วบอกตามตรงนะ พี่
ข้างปานข้างปาน
เอาเข้ามาดูดิถอดเสื้อดูหน่อยข้างๆมีปานเปล่า
มีครับข้างๆมีปาน
โอ้ โหไส้สวย
โอ้โหไซส์สวย
ไส้สวย ดูนะครับ1 2อยู่หัวเรือนะครับแล้วภูมิพี่ชัยวัฒน์แล้วแมงโมอยู่ข้างหลัง5 คนนะครับไปอยู่ทางโน้นดูนะ
โดนทิ้ง
ทิ้งจอร์ดอยู่คนเดียวโอ้โหมาจอร์ดเพื่อนรังเกียจซะแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะครับข้างนี้มันว่าวอย่างเดียวมันไม่กินนะครับผมรู้เลยนะ ไอ้ปลาเนี่ยนะ กองมันไม่ได้ใหญ่หรอกกองมันเท่ารถเก๋งรถตู้นะหรือดานนะดานที่หลุมที่อยู่อะประมาณนั้นว่ามันกินอยู่ข้างโน้นหมายความว่าหลุมอยู่ด้านโน้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยวัดแล้ววัดแล้วอยู่ไหมอยู่นี่อย่างเงี้ยอยู่เอาแล้ว โห
เก๋าแน่เลย
ฮะเก๋าแน่เหรอ
โอ้ย
โอเคโอเค
หัวหน้าพักมาแล้วเนี่ย
ฮะ
หัวหน้าพักแล้วเนี่ย
โอ้ เมื่อกี้เลขาพักใช่ไหมอ๋อรองพักขึ้นมาแล้วเนี่ย หัวหน้าเหรอ
หัวหน้ามาลูกน้องก็ตามมา
เอาเลยเว้ย เป็นไงเป็นไงครั้งนี้เงียบโอ้โห
หัวหน้าพักแน่เลย
ไอ้คันนี้อ่อนสวยเว้ยคันสวยคันสวย เอามาปลาอะไรพี่ ฮะ
ไอโซครับโซ
โอ้ยโซไอ้โซกินตอนเที่ยงนี่ไม่ธรรมดาแล้ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
จริงด้วย
แล้ว ไอ้จอดเสียงดังแล้วโอ้ยไม่ต้องตากแล้วครับโอ้โห หันมาดิ ยกปลดปลาปลดนอกเรือดิแมงโม แม่ปลดในเรือเดี๋ยวก็หลุดเลยดิ ต้องอย่างนั้นเวลาหลุดปลามันจะได้ไม่เจ็บ อะไรนะอะไรนะ
ดึงสุดใจ
อ๋อดึงสุดใจรวบรวบเหรอ
ล้าง
เอาล้าง เอา ปลามารวมกันเลยเนี่ย หมายเดียวนะครับ โอเค โอ้ยมีชูโรงไว้เก๋ากับไอ้โซะ เอา ตามไป
ตาอยู่นี่
นะ
อ๋อล้างเรือเลยเหรอ
ล้างบนเรือแล้วเดี๋ยวนี้เรือผมมันเหมือนเรือประมงแล้วพี่
เราใส่
หมายเดียวก็โอเคแล้ว ย้ายหมายครับย้ายหมาย เราไปข้างหน้าต่อประมาณอีก5-6 โลแม่งโม้ผมชื่อยิงเฮ้ยโอ้ทางรถลงไป โอ้ว่าไงว่าไง ฮะกะลีซีเหรอ ขึ้นไหมเก๋าเหรอเดี๋ยวจอดลงก่อนนะ ไม่ไหวเว้ยมัวแต่ถ่ายคนอื่นเก๋าเก๋าจอดไม่เข็นเก๋าเลยไปดูดิ ไปดู โถ่เก๋าลูกหมี พี่เยอะนี่อย่าปั่นอย่างเดียวพี่ถ้าปั่นอย่างเดียวผมสู้วินให้นะรอกใช้เกียร์นะพี่คันก็ใช้ความโค้งนะพี่นะ
เกียร์เลยโอ้โหเลย
ปลาอะไรปลาอะไร ฮะ
กะลีซี
กะลีซีเหรอ ปลาหน้าม้าเลย
มาแล้วปลาหน้าม้า
<laughs> เฮ้ยแต่เป็นปลาที่เนื้ออร่อยที่สุดในบรรดาปลาจานนี่เรื่องจริงโอ้โหโรงเรียนเดียวกันเว้ย
โรงเรียนเดียวกันเลยใช่ไหม
อ่ะ
ต่อก่อนถอย
ขาไว้อะขา
ประจำตำแหน่งนะครับ ถึงพื้นแล้วนะครับ
โอ้โห แหมทันทีเลยไม่น่าถามเลย
ไม่ใหญ่เท่าไหร่น่าจะเป็นปลาหน้าม้านะครับ ปรากฏว่ากะลีซีครับ
เอาเฮ้ยทางโน้นวัดโอ้วัดกันใหญ่เลยเอาเป็นไงพี่
เว้ยแมงโมทำงานแล้วเว้ย โอ้ขาวมาเลยอะไรอะไร ติดท้องอย่างเงี้ยตัวนั้นว่าไงขึ้นยังหัวเลย
โอ้ปลาทูเหรอข้างปานด้วย
สวย
โอ้โห พอดีจานเกินเว้ยเกินจานเกินจาน มา
เกินจาน ข้างปาน
โอ้ยภูมิมาแล้ว ว่าไงดีเจดีเจ ไม่ใช่ดีเจภูมินะหลานภูมิผมเรียกแซวดีเจไปนั่นนะเอาขึ้นมา เอาเยอะทั้งตัวคนเนี้ย มาปลาอะไรปลาอะไรปลาอะไร
กะลีสีน้อย
กะลีสีน้อยโอ้โหอยู่กับตัวภูมิมันปลามันเล็กลงว่ะเฮ้ย แขน ที่วัดเนี่ยที่ปวดไหลมันเป็นเพราะอย่างนี้ ย้ำย้ำย้ำโดนแล้วครับผมไม่รอตัวที่สองนะครับ บางทีรอตัวที่สองตัวแรกหลุดไปด้วย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไร
เบาเบา
อะไรโอ้ยอุ้ยอุ้ยทางรถวัดอร่อยมากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบา
เบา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 ปลาอะไร
เรื่อยๆงั้นเรื่อยๆไม่ต้องไปหักผม
โอ้ยมันเว้ย อันนี้ของจอร์ดมาแล้วนะครับกะลีซี หันมาดูหน่อยดิ นี่ครับ วู้วู้กะลีซีครับเป็นปลาใหญ่ตลอดเว้ย
โอ้ยติดตา
ฮะ
ติดตา
ติดปลาก็ติดปลาจะเป็นไรแปลกตรงไหนอ่ะ
นี่มันติดตาเลยว่ายชน
แรงๆหน่อยนะลูกนะอย่าดมนะดวบดวบดวบ โอ้ยมา มา ตกปลาจาน โอ้มันเว้ย มาแล้วเห็นขาวมาเชียว มาแล้วนี่ ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณโลนะครับ ฮะ นี่ ไซส์ประมาณโลครับ เห็นยัง โอ้จนแล้วจนรอดแต่ไอ้จอร์ดอีกแล้วปลาอะไรปลาอะไรมา
นี่ในกระเป๋าผมก็มีนะ
ฮะ กะลีซีควาย <laughs> ปลาตัวใหญ่ผมเรียกควายหมดอะควายน่ารักนะครับอย่าไปเรียกว่าควายน่าเกลียดนี่ดูเลยครับเห็นไหม ควายน่ารักนะครับไม่ใช่ควายน่าเกลียด เอ้ยเบ็ดคมว่ะวัดเบาๆก็ติดแล้วว่ะ มา โอ้พี่เก๋าเว้ย อ้าวเฮ้ย
เก๋าตุ๊กแก
ธรรมดามึงอยู่แถวกองหินแถวหน้าเกาะครามนะมาไกลจังวะ <laughs> ดูละตัวนี้ตุ๊กแก ลายพร้อยมาสวยดีครับสวยดี อะไรนะมูซาชิเหรอ
Work เลยครับ
เฮ้ย
เหมาะกับการตกปลาจานครับเบ็ด
นี่
ชุดนี้ใช้ได้ครับ
แมงโมยืนยันอ้าวทางโน้นเยอะอีกแล้วเหรอแมงโมยืนยันนะแบบนี้
ขอบคุณนะครับ สำหรับเบ็ด ปลาเล็กได้เยอะ
วัดเบาๆติดเลยโอ้โห ดูน่ะปลาอะไร
ขาวน่าจะทางปางครับ
ขาเนี่ย
เฮ้ยพี่ตายแล้วพันกันนี่หว่า
ตักแก่ ตักแก่ปลาอะไร
โอ้ ปลาพัน
ปลาพันเหรอ ปลาได้ปลามาป่ะ
ได้ทั้งสองคันเลย
โอเค ไม่รู้นะมันกินเงียบเลยนะพอวัดตั้งวิ่งเลย
เงียบเลย
<laughs> ไอเบ็ดนี่โอเคเลยพี่วัดเบาๆติดเลย เหมาะกับปลาจานครับเบ็ดมูซาชิมูซาชิ แข็งคม เจแปนแท้เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ทนที่เราใช้มันเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวรับ <laughs> ต้องรับด้วยหินรับมีดอ่ะ <laughs> เอาเว้ยมา อะไรครับ ไอ้โซไอ้โซ ไอ้โซ นี่ครับท่านผู้ชมทุกคนดูไอ้โซนะ นี่มันเหมือนปลานิลเนี่ย ดูดีๆเหมือนปลานิลนะครับ นะ อ๋อมา นี่ครับ เหมือนปลานิลนะครับถ้าตัวกันนี่เหมือนเราตกปลานิลเนี่ยแต่มันอยู่น้ำลึกหน่อยเอ้เย่เย่เย่ วันนี้ท้องฟ้าใสน้ำใสทะเลสีคราม น้ำใสมากสีสวยครับ ดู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 เดี๋ยวจอร์จจะโยกให้ดูโอ้โหโยบย้ำอีกทีนะโอ้ตายตายตายจอร์จเลย อยู่มาวะทันไหมทันไหมอยู่ครับอยู่ย้ำอีกทีเอา
ยกขึ้นอ่ะยกขึ้นยกลง
ฮะ กินอีกตัวแล้ว <laughs> สองตัวเลยมาเนี่ยมัวแต่ช้ามึง <laughs> ปลาจานนะถ้ามีเบ็ดสองตัวแล้วกินสามตัวนะอย่าไปเชื่อนะมันโม้ นะผมอะโม้ประจำอะ มาแล้วครับ สีสวยอยู่ข้างล่างนี่น้ำมันใสมากครับนะเห็นไหมท่านผู้ชมทุกคนดูนะนี่ผมหมุนให้ดูนะเห็นยัง น้ำใสนะระยะ10 เมตรนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ใช้ได้เลยครับ อ๋อเดี๋ยวดูหน้าจอร์ดความชื่นใจแขนปวดแขนก็ปวดนะครับเอาครับยิบมานี่โอ้โห ข้าวปลาสีสวยนะครับ ว่าแล้วก็ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยเพราะพูดมากเยอะปลาไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่พูดมากให้มันเหนื่อยเห็นนะครับ สุดยอด สุดยอด อ๋อว่าไง
โอ้โหไม่ใช่โซ่ปลาทูครับ โอ้ยช่อนครับเอาขึ้นเลยทุกคนปลาสองตัวช่อนสองตัวเลยครับ
พักเครื่องเลย ฮะ เอามีดไปมีดอยู่ไหน
หันมาหันกลับมา โอ้ยจอด ไปไง แต่ของจอดไม่น่าใช่นะของจอดกะลีซีเหลืองอร่ามมานี้กะลีซีเหมือนกันครับ นี่ดูดิ
ดูดูดู ทุกคนดู นี่ปลาอร่อยที่สุดนะเฮ้ย เหมือนแลบลิ้นหลอกผมดูมันปุ้ยปุ้ย ใช่เหรอโอ้โหใช้ได้เหมือนกันเว้ยใบหรือเปล่าวะคนนั้นอะ
ปลาเล็กครับ
ปลาเล็กเหรอ อย่าลงเนี้ยเนี่ยไหลวืดไปเลยนะ เราใช้ตะกั่วอยู่ล่างนะเบ็ดอยู่บนสองตาสามตาก็ได้นะวันนี้ได้เบ็ดพิเศษมาจากเพื่อนนะโปรกิ๊กครับ เอามาทดลองใช้มูซาชิผมโอเคเลย เบ็ดคมมากแข็งด้วย แล้วเบอร์ที่มันขนาดนี้มันก็เหมาะประจานนะให้ผมมาทดลองดูนะครับลองหาดูกันได้นะผมว่าราคาไม่แพงนะ แล้วที่สำคัญคมคมมาก <laughs> วัดเบาๆติดละ โอ้ ไม่ต้องย้ำเลยทีเดียวปุ๊บ หลุดนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่หลุดแต่ติดอะแต่ปลาอื่นเนี่ยเดี๋ยวหลุดหลุดหลุดทุกคนก็แซวว่าไอ้จอร์ดสั้น ว่ะ อายไหมไม่อายหรอก <laughs> สั้นไม่กลัวกลัวยาวตัวนี้ใหญ่สุดแล้วนะประมาณเกือบ30 โลอ่ะขาดไปประมาณ29 โล 9ครับนี่ครับเก๋าถ่านปล่อยฮะเอาปล่อยเลย
ลงไม่ได้หรอก
โอเคลงมาแล้วลงมาแล้ว เห็นเงา <laughs> หัวของผมไหมครับ มีรัศมีแสงคือแสงที่อยู่ดวงอาทิตย์หลังผมนะครับ ก็นานๆจะเจอครั้งผมชอบมากตกปลาจานถ้าน้ำไหลอ่อนๆและเรียบอย่างนี้นะไม่มีคำว่าเมา สนุกสบายนะตกปลาไม่เบื่อขอให้ปลากินแล้วกัน
เอามาดูดิ อ้าวงั้นผมไอ้ปลาเท่าอะดิ โอ้ย
นี่คือเต๋อนะแต่คลุมหน้าเหมือนโจรอ่ะ
เอาแล้วเว้ยนี่มันชักลงนะชักลงอ้าวชักลงผิดคิวแล้วดูเขาแล้วเนี่ยเอาค่อยๆหมุนมา โอ้
โอ้โห แน่นอนจอดเลย โอ้โหไม่ทันไม่ทันไม่ทันโอ้ชักกระตุกเลย เฮ้ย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 ใจเย็นลูกใจเย็น กระชากแรงๆเลยชักกระตุกไปกูก็กระตุกตาม มึงชักกระตุกกูก็กระตุกตามสิวะ เฮ้ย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  นี่ มา มา มันนี่ น้ำก็เชี่ยว เขาบอกน้ำเชี่ยวอย่ารั้งหางช้าง มา น้ำเชี่ยวเว้ย ปลาใหญ่ก็กินด้วย มาอะไรอ่ะมาเนี่ยมาแล้ว
อะไรครับ
ฮะข้างปานนี่มาแล้วตัวใหญ่เว้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ครับดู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 เห็นป่ะ <laughs> ขอให้จอดมาแล้วเว้ยเอามาแล้ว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 หมุนอีกทีก็ถึงแล้ว เห็นไหมครับ มามามาลูกมา นี่ซ้ายไปโลกว่ากันเลย ฮ่ามา นี่
ไม่เป็นปัญหา
เอาตกให้เด็กดูแหละ
เดี๋ยวขมิ้นต้องตกได้ไหม เดี๋ยวติดไปจับพอดีมันตกได้โอ้โหเอาอย่างนี้ก็ช่วยชมเลยใกล้กล้องเลย เนี่ยตกอย่างนี้ครับ ดีซีเว้ย เอาไว้ดีซีควายใช่แต่เว้ยใหญ่ใช่ได้เอาไป โอ้โหเดี๋ยวหิ้วดีดีหิ้วดี เดี๋ยวหลุดไปได้ว่ะ โอ้เสร็จคอไอ้จ๊อด เฮียเสร็จจ๊อดเสร็จจ๊อด
จอดมันเว้ยมันเว้ย ปรับเบรกแข็งอีกนิดนึง ไอ้โซ่แล้วอย่างเงี้ยเต๋ย ปรับเบรกแข็งอีกนิดนึงเอามา โอ้ เอาไปละ โอ้ โอ้
กลินทรีย์
มันจริงๆตกปลาน้ำเชี่ยวมันต้องอย่างนี้ครับมันมากเลย ทุกคน
คนมัน
เอ้ยปลาจานดาวเทียม <laughs> จอดมาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โห มา มาไอ้โซมา มามามา โอ้ย นี่ดูดูดู ดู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  ไปแล้วไว้ปวงเลย
เอาเลยพระอาทิตย์ตก แมงโมผมไม่ธรรมดานะ อะไร เอาละ เอาโชว์หน่อยตัวใหญ่ใช่ปะโอเคเลยบึ้ม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ได้ละอันนี้ไม่ได้ผม ดู โอ้โห เจ๋งปานก็อัดหน้าดูแล้วน้องคนนี้ถ้าใครจำได้นะค่าขนมปังอัตรากับเอามาโอ้ โอ้ยมา นี่ครับ ไม่ใช่ถ่ายอยู่ อะไร โอ้ย จัมโบ้ซุปเปอร์นี่โอ้โหหล่อเลยจอร์จนี่แย่จัมโบ้ซุปเปอร์ อะไรวะดู ไม่ใหญ่แต่ก็โอเคเอาเข่งทางโน้นมานี่ดูหน้าหน่อยโอ้โหไม่ได้ ผมไม่เคยไลฟ์สด เดี๋ยว มาแล้วผมก็คอยนี่ แล้วไปขยายวะ เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหมันปัดลูกบ้านโอ้โหมันปลาดิบหน้าดูไอ้คนนั้น เออ ปลาดิบ ดีใจเอาอีกแล้วอ่ะ โอ้ย อะไรเดี๋ยวมาดูมาเนี่ยปลาใหญ่มา ขึ้นมาละไป เฮ้ยนี่ เอาเฮ้ยด้วยกันด้วยนะปลาตัวเดียวกันเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะ ไอ้สักไอ้สักไอ้สัก เป็นรอยเลย ไอ้สักไอ้สัก โอ้โห ระดับพรางเลยเว้ยเพื่อนผม
มาถอดเสื้อดูดิข้างๆมีปลาก่อนพี่อ่ะ ปลา โอ้ใช้ได้ครับปลา
เอามาทางนี้หน่อย โอ้โหตัวใหญ่เว้ย เอาเครื่อง มาไปจับกันเลย
บังอย่าบังเลย
ผมเห็นเรือผมเห็นเรือประมงนะครับดูนะ
อยู่ได้เอาพอเนี่ย ทำไปตกทำถ่ายแบบนี้ก็ ไม่ได้
นี่มานี่มา นี่ปลาเก๋าเนี่ยขึ้นมาเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ย
พอถึงนี้ปลาเก๋าตัวเล็กลงเลย ปลาดิบปลาดิบช่อนครับนี่ปลาดิบโอ้ซี่เดียวพอนะไม่ต้องสองซี่อ่ะ โอ้ปลาดิบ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 เรามีวาซาบินะมีซอยซอส
เพื่อกินเพราะมันอร่อยนะครับ ดูนะชัดๆนี่คือปลาช่อนทะเลที่แล่มาเป็นชิ้นๆ
ครับออกนะออกนะ
ดูไอ้เบิร์นก่อนดิ ขนมลูกเต๋าวางไว้หน่อย เฮ้ยอร่อยว่ะ จับขนมลูกเต๋า เลยนะครับ เลย
อืม
ทรมาน มันแบบว่ามันกินแบบพวกขี้เมาอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะครับ
ปลาทูเหรอ น้ำพริกเหรอ <laughs> ผักต้มด้วยวะ <laughs> แมงโม แมงโมตอนเที่ยงคืน โอ้ยเยอะมันเว้ย ดูท่าเยอะแล้วยกขาข้างมันนี่ท่าฉี่ใส่ยางรถยนต์นี่หว่า ฮะ เห็นเสาไฟฟ้ายกอย่างนี้แหละปิดปิด โอ้ย โอ้โหมาดิหันมาดิ พระเจ้าโอ้ยถ้าตกน้ำคือเปล่าไปเลยนะ โอ้โหมันมาก เห็นไหม ฮะภูมิโอ้ยเก๋าใหญ่เก๋าใหญ่หิ้วมาค่อยๆหิ้วมา โอ้สัมภาษณ์หน่อยนะครับ โอ้ยนี่ลูกหมูนี่วะ
โอ้
ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาค่อย เนี่ยเก๋าใหญ่อันนี้กะรีซีขอสัมภาษณ์หน่อยตกปลาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ สนุกมากครับ
สนุกมากนะนี่เก๋าเกือบจะลากคันตกน้ำเมื่อกี้รู้เปล่าโอ้โหเผลอมาทำอะไรอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ฮะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวนี้
กำลังจะกินข้าวเลย
นะภูมิก็บอกสนุกมากแล้วอย่างอื่นมีอะไรบ้างอ่ะ <laughs> ดูแลอะไรผมยังไม่ได้ดูแลเลย
โอ้ตัวใหญ่มาก
เนี่ยเก๋าลูกหมู เจ๋งนะ
นี่ไอ้เก๋าไม่กินผมนะตัวเนี้ยเสร็จผม มันกินผมอยู่แล้ว
โอ้ ไม่ทะลุไปแล้วใช้ไม่ได้แล้วต้องเชือกแล้ว เดี๋ยวนะ ดูนะครับ นี่คือช่อนใหญ่นะที่เราตกปลาจานแล้วมาผิดคิวมากินนะครับ ใหญ่มากครับใหญ่มาก อย่าใจเย็นเดี๋ยวก็เหนื่อยเอาจูงมา เนี่ยตอนนี้มันจะชุลมุนตอนเนี้ย ไม่ไปแล้วระวังเชือกนะตอนเนี้ย
ปล่อยมันไปก่อนปล่อย
สายใหญ่ระวังมันเหนื่อยก็เหนื่อยนะ โอเคดูไว้ดูไว้ ปลาช่อนใหญ่นะครับโตเกียใหญ่ เนี่ยหมายปลาจานมาผิดคิวอย่างเงี้ยบ่อยๆอุตลาดเอ้ยเก๋าลูกหมูเอ้ยวันนี้เจอช่อนใหญ่ครับ ใจเย็นนะ ให้มันเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวก็ เราก็ลุ้นมาทั้งทีมนะครับตอนนี้ โอ้ไอ้สวิงเมื่อกี้ก็ขาดไปแล้วครับ นะครับอย่าเหยียบ เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ล็อก ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวสายขาดระวังระวังมันตกใจอยู่
ได้
จะจับได้อยู่แล้วนะเนี่ย
เอ้ยดึงเชือกโอ้โหบอกให้ดึงเชือกให้คอยดึงเชือกคนหนึ่ง
ใจเย็นๆปล่อยมันหงายท้องอ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้มันจะจับปาก งูเลี้ยงหวกถ้าล้วงใต้แก้มเหงือกอะระวังระวัง ปลาช่อนใหญ่นะครับเราจะจับด้วยมือเปล่าได้ยังไงเนี่ย ยกตรงๆนะเบี่ยงไม่น่าหักหนักน้ำหนักมันเยอะ นะครับไม่ใช่ฉลามนะครับไอช่อนเดี๋ยวนะเกี่ยวปากอ้าปากแบบเมื่อกี้ เกี่ยวใต้ปากอ้าใส่ไปในปากปากล่างเลย ปากล่างนะ เกี่ยวปากล่าง ไม่เอาเนี่ย ผมเป็น director ของการถ่ายทำครั้งนี้นะครับตัวแสดงแม่หลายคนเหลือเกินนะสตันแมนก็มีนี่ดูนะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ย นะจับพ่วงจริงช่อนตัวนี้ อัดขึ้นมา โอ้โหนี่มันอยู่ตรงนี้ประมาณ20 นาทีแล้วครับทำอะไรมันไม่ได้ นะ ช่อนใหญ่นะครับ ผิดคิวกินเบ็ดปลาจานก็อย่างเงี้ยครับ โอ้ย ดู อ๋อนะ โอ้ไม่อยู่เห็นไหม เหลือตอนนี้เหลือเท้า200 ตาเอาแล้วครับ เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห งานให้ทำอ่ะ ดูปลาอะไรปลาทูครับทูอีกแล้ว เออว่ะไอ้นี่ชอบเล่นปลาทูเว้ยแล้วทำให้คนอื่นเขาได้ว่าตัวเองทำอยู่คนเดียวอ่ะเออเว้ยเฮ้ย <laughs> แจ๋วแจ๋ว
ตัวอะไร แม่ยอดหญิง ตัวใหญ่ ใช้ได้เหมือนกันนะ โอเคเช้าเช้า
ตอนเช้าแล้วพระอาทิตย์ก่อนจะโผล่เนี่ยทุกคนก็ตื่นมานั่งถือคัน
นะตัวยอด นะ ตัวอะไร เฮ้ย20 ประตูสวยครับลายสวย
โอ้ช่วยกัน โอ้ ปลาทูมาอีกแล้วโอ้เดี๋ยวส่ง เช้าเช้าด้วยนะ โอ้ไป นี่แหละครับปลาจาน ใครไม่รู้ว่าปลาจานสนุกยังไงไม่รู้นี่ ของจอยนี่โอ้โห ไซส์จัมโบ้ส่งมานี่เลยตัวนี้อยู่ใกล้ตัวก็ตัวยังใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะ เนี่ย โอ้โอ้ โอ้ย ดูด้วย เนาะหอยโซ่ อะไรเดี๋ยวข้างปลาเดี๋ยวเก๋าเดี๋ยวโซ่ สรุปว่าโซ่ใช่ไหม โซ่เอาอันนี้ โอ้ไซส์สวยไซส์สวย
โดนหลังเลย
เช้านี้ตัวสุดท้ายของจอร์จพอแล้ว มือไม้แสบหมดแล้ว มา โอ้ย ทุกคน นี่แหละครับการตกปลาจาน เมื่อวานออกมาก็สายแล้ว ตกกันทั้งวันทั้งคืน นอนกันบ้างตกกันบ้าง นะกินบ้างเล่นบ้างส่วนใหญ่พักผ่อนนะครับ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก นะ มา ตัวสุดท้ายของคลิปนี้มาแล้วครับอะไรเอ่ย
เหยื่อหมดเหยื่อหมด
นะ โอ้ตัวสุดท้ายขอตัวใหญ่ๆหน่อยนะ มาแล้วครับโอ้ใหญ่จริงๆด้วย โอ้โอ้อู้อู้อู้ใช้ได้
ตัวที่ขาดไปหรือเปล่า
อะไรตัวที่ขาดนี่ครับ <laughs> ตัวสุดท้าย ขอให้จอดตัวนี้พอแล้วครับ
ตะกี้ใหญ่กว่านี้อีก
พอแล้วเลิกโอ้โอ้โอ้
ใหญ่กว่านี้อีก
เช้าพระอาทิตย์ขึ้นเรารู้สึกว่าเหงาเหงาหน่อยนะกลางทะเลของ วันที่15ค่ำนะครับ15ค่ำน้ำจะเชี่ยวพอน้ำเชี่ยวเราก็รู้สึกว่าทะเลจะหงอยเหงาไปด้วยเรือหาปลานะครับ นะพอน้ำเชี่ยวการหาปลาการไดปลาไดหมึกเพื่อล้อมจับเนี่ยน้ำเชี่ยวจะจับยากแต่เราตกปลาก็สู้นะครับสู้เพราะเราชอบกัน <laughs> ดูถังนี้ดิครับ โอ้โหโผล่กันมาเป็นแถวเลย โอ้ล้นอยู่ข้างล่างก็มีนะครับอ๋อเราปลาแกปลา จบแล้วจ้ะจบแล้วจบแล้วลิเกเลิกเล่นงิ้วต่อดีกว่ามา ในที่สุด นะ ละครโรงเล็กๆกลางทะเลอ่าวไทยก็ต้องเลิกนะครับ เป็นการตกปลาจานนี่เราเดินทางกลับแล้วนะครับ